นิทานเรื่องหมากับเงา การครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านชนบทอันเงียบสงบมีหมาตัวหนึ่งชื่อเจ้าคูเปอร์มันเป็นหมาหนุ่มที่แข็งแรง และกระตือรือร้น แต่มีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งคือความโลภไม่ว่าจะได้อะไรมามันก็มักจะคิดเสมอว่าสิ่งที่มีอยู่นั้นยังไม่พอ วันหนึ่งเจ้าคูเปอร์ได้เนื้อชิ้นโตมาจากเจ้าของมันดีใจมาก และคาบเนื้อไว้ในปากแน่นเฟ้นด้วยความที่ไม่อยากให้ใครมาแย่งเจ้าคูเปอร์จึงรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านมันวิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงลำธารเล็กๆ ที่มีสะพานไม้ทอดข้าม ขณะที่มันเดินอยู่บนสะพานเจ้าคูเปอร์ก็เหลือบไปเห็นเงาของตัวเอง สะท้อนอยู่ในน้ำเบื้องล่างด้วยความที่น้ำใสสะอาดเงาของมันจึงดูเหมือนหมาอีกตัวที่กำลังคาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่าของมันเสียอีก เจ้าคูเปอร์จ้องมองเงาในน้ำด้วยความรู้สึกที่ไม่พอใจ มันคิดว่าหมาตัวนั้นต้องมีเนื้อชิ้นที่ใหญ่กว่าของฉันแน่ๆฉันต้องแย่งเนื้อชิ้นนั้นมาให้ได้ ด้วยความโลภเข้าครอบงำเจ้าคูเปอร์จึงอ้าปากเห่าใส่เงาในน้ำทันที หวังจะทำให้หมาอีกตัวตกใจแล้วปล่อยเนื้อหลุดมือแต่ทันทีที่มันอ้าปากเนื้อชิ้นโตที่มันคาบอยู่ก็ร่วงหล่นลงไปในน้ำและจมหายไปในพริบตา เจ้าคูเปอร์มองดูเนื้อของตัวเองที่จมลงไปในน้ำด้วยความเสียใจมันได้ แต่ยืนนิ่งอยู่บนสะพานน้ำตาคลอเบ้ามันเพิ่งตระหนักได้ว่าด้วยความโลภของมันเอง ทำให้มันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปจบค่ะ ข้อคิดจากนิทาน จงพอใจในสิ่งที่มี การรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่จะทำให้เรามีความสุข และไม่ต้องเดือดร้อน เพราะความอยากได้ไม่สิ้นสุด